สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ผ้าไหมสุรินทร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆขาทางช่องของเราพาพี่ๆมาชมเป็น ผ้าพันคอไหมมัดหมี่นะคะ ซึ่งเริ่มที่ผืนแรกนะคะพี่ๆขาเป็นงานทอยกดอกพริกไทยนะคะ ทอแน่นๆแบบนี้นะคะ เป็นลายช้างนะคะพี่ๆขา ขนาดผ้า หน้ากว้าง สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ความยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ ตัวเชิงผ้านะคะพี่ๆค่ะเป็นสีแดงนะคะ ตรงกลางท้องผ้าออกสีดำนะคะ ตัวช้างออกสีเหลืองนะคะ มัดย้อมด้วย สีแดงนะคะ อบล้อมด้วยสีเหลืองนะคะ แล้วก็สีเขียวสวยๆนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้มีมาให้ชมหลายลายด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปต่อที่ผืนที่สองต่อนะคะ ค่ะพี่ๆขาต่อกันด้วยผืนที่สองนะคะ ผืนนี้ออกสีม่วงนะคะ ออกสีม่วงนะคะ ผืนนี้เป็นยกดอกพริกไทยนะเอ่อขอโทษนะคะพี่ๆค่ะ ผืนนี้เป็นยกดอกลูกแก้วนะคะ เป็นผ้าพันคอนะคะพี่ๆค่ะผ้าพันคอไหมมัดหมี่งานทอหกตะกอนะคะ ชิ้นนี้ อ่ามีหน้านางมีชายคลุยสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจชิ้นนี้กดรับสองเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ผืนที่สามค่ะพี่ๆค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ผืนที่สามนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้ตัวเชิงผ้าเป็นสีแดงสดนะคะ ตัวท้องผ้าเป็นสีเขียวนะคะ มัดย้อมด้วยสีเหลืองสีแดง สีดำแสกแทรกกันนะคะ ผืนนี้สวยงามนะคะพี่ๆขาทอแน่นนะคะ เป็นงานคัดสรรนะคะผ้าทุกผืนที่ เลือกให้พี่ๆชมเป็นงานคัดสรรนะคะ เป็นผ้าพันคอนะคะ ขนาดหน้ากว้าง สามสิบห้าเซนติเมตรความยาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ ซึ่งบางผืนก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่านะคะ ผืนนี้พี่ๆท่านไหนสนใจกดรับสามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ผืนที่สี่ค่ะ ค่ะผืนที่สี่นะคะพี่ๆขาเป็น อ่า ยกดอกลูกแก้วนะคะ ผืนนี้มีชื่อลายว่าลายดาวกระจายนะคะพี่ๆขา ผ้าพันคอนะคะ ผืนนี้พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถกดรับ สี่เข้ามาได้นะคะ กดรับสี่เข้ามาได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่ผืนที่ห้านะคะ ค่ะพี่ๆค่ะมาต่อกันที่ผืนที่ห้านะคะ ผืนนี้เป็น ยกดอกลูกแก้วนะคะ ผ้าพันคอไหมมัดหมี่หกตะกอยกดอกลูกแก้วนะคะ เป็นงานทอคัดสรรนะคะพี่ๆค่ะคัดสรรงานสวยๆมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ราคานะคะพี่ๆค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่ๆท่านใดสนใจชิ้นนี้สามารถกด รับห้าเข้ามาได้นะคะสามารถกดรับห้าเข้ามาได้นะคะ ไว้เป็นของฝากของที่ระลึกก็ได้นะคะพี่ๆค่ะหรือว่าเป็นของขวัญเป็นของชำร่วยก็ได้นะคะ ผืนที่ห้านะคะเดี๋ยวไปต่อกันที่ผืนที่หกค่ะพี่ๆค่ะ ต่อกันที่ผืนที่หกค่ะผืนนี้เป็น ยกดอกเม็ดมะยมนะคะพี่ๆค่ะยกดอกเม็ดมะยมจะเป็นลายนูนๆขึ้นมาแบบนี้นะคะเป็นผ้าคลุมลายเอ๊ะขออภัยค่ะเป็นผ้าพันคอไหมมัดหมี่ยกดอกเม็ดมะยมแปดตะกอนะคะผืนนี้เป็นลายช้าง นะคะ ช้างชูธงนะคะพี่ๆค่ะ ตัวช้างเป็นสีเหลืองทองนะคะตัวท้องผ้าออกสี เม็ดมะขามเข้มนะคะสีดำเม็ดมะขามเข้มนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจชิ้นนี้สามารถกดรับหกเข้ามาได้นะคะ สามารถกดรับหกเข้ามาได้นะคะหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามได้เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ต่อกันด้วยผืนที่เจ็ดผืนสุดท้ายของคลิปค่ะ ค่ะผืนที่เจ็ดนะคะพี่ๆค่ะเป็นผ้าพันคอไหมมัดหมี่ยกดอกเม็ดมะยมแปดตะกอนะคะ ผืนนี้ลายดอกมะเขือค่ะพี่ๆค่ะลายดอกมะเขือนะคะ งานทอเนื้อแน่นมากนะคะ เป็นงานคัดสรรเกรดนะคะมาให้พี่ๆได้ชมกันผ้าทุกผืนนะคะ เราตรวจสอบความเรียบร้อย ตัดขี้ไหมให้พี่ๆเรียบร้อยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะคะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดสนใจชิ้นไหนนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าแอดไลน์เข้ามาพูดคุยได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปถัดๆไปนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ